ศาลาขนาด2คูณ2เมตร รวมชายคาจะอยู่ที่ 3 เมตร ความสูงนะคะอยู่ที่ 3 เมตร โครงสร้างหลังคาจะเป็นไม้เนื้อแข็ง เสาพื้นที่นั่ง โต๊ะกลางดอกฉลุจะเป็นไม้สักนะคะ ตัวนี้นะคะทางเข้าหน้างานบ้านลูกค้านะคะ ไม่สามารถยกได้ทั้งหลังต้องน็อคดาวน์ไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศาลาศิวาลัยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีศาลาไม้สักทองนะคะ ไปนั่งเล่นไว้สักหลังหนึ่งนะคะ ภายในบ้านหรือสถานที่ต่างๆนะคะ เอาไว้จัดสวนอย่างเงี้ยก็คือสามารถ add ไลน์เข้ามาหาเปียได้ทางนี้เลยนะคะ หรือสามารถติดต่อโทรมาหาเปียได้ตลอดเลยนะคะ
และนี่ก็จะเป็นศาลานะคะที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะนำส่งให้กับลูกค้า ซึ่งตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปียจะทำการถอดนะคะ ออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เพราะว่าทางเข้าหน้างานบ้านลูกค้าไม่สามารถยกไปได้ทั้งหลัง นี่เดี๋ยวก็จะเตรียมนำขึ้นรถเพื่อจัดส่งให้คุณปูเขตประเวศกทมนะคะ ยังไงต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ